เราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งท่านมีประสบการณ์ในเรื่องราวของโรคร้ายเป็นถึงมะเร็งตับนะครับ แต่ทุกวันนี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ท่านเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีมากมายนะครับ เป็นคนที่ทำธุรกิจเป็นเงินเรือนแสนเรือนล้าน แต่ว่าวันนี้ต้องกลับมาใช้ชีวิตง่ายๆ เพื่อที่จะรักษาโรคมะเร็งที่อยู่กับตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับคุณจีรกิตติ ตังคธัชครับ สวัสดีครับคุณจีรกิติครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นผมต้องแนะนำสถานะทางสังคมของจีรกิจก่อน นายกสมาคมพ่อค้าเพชรแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคนไทยคนเดียว ที่กษัตริย์เบลเยียม แต่งตั้งให้เป็นอัศวิน เพราะฉะนั้นนี่คืออัศวินกษัตริย์เบลเยียมคนเดียวในประเทศไทย
เมื่อเมื่อประมาณ ปลายปลายปีเดือนธันวาของศูนย์แปดผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันนึงครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็นสี่ห้าสิบปีเลย กินกินหนักมากแล้วก็ วันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบจนตื่นเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดูมันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะผมไม่ได้เจ็บปวดไม่มีอะไรเลย ก็ไป ทำ ไปตรวจไอ้อะไรก่อนอุลตราซาวด์ก่อนอุลตราซาวด์ก่อนบอก อุลตราซาวด์เสร็จมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อนเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดีหมอบอกคุณจีรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อนที่ตับนี่มันเร็ว เดือนเดือนสองเดือนมันไปเลยถ้าโชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอกว่าจะได้ผ่าประมาณจองโรงพยาบาลไปผ่าที่จุฬาก็ประมาณปลายปลายเดือน กุมภาก็ถือว่าเร็วฮะสองเดือนนั้นผ่า แต่ช่วงนั้นมันหมอข่มขู่ผมจนน่ากลัวมากหมอคุณห้ามเดินผมจะเดินไปอเมริกาบอกคุณไม่ต้องไปไหนเลย คุณเวลานับ เดือนสองเดือนเองไม่ได้เป็นหกเดือนนะพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆสามเดือน เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะนะแต่ก็เป็นคนดีนะส่งให้ทุกเดือนเลย นะก็กลัวกลัวว่า ผมจะไปซะก่อนหรือไงไม่ทราบแล้วก็พยายามต่ออายุผมให้ส่งมาทุกเดือนก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่ง ผมกินของของของพิเชษมาประมาณเขาก็จะว่า เจ็ดถึงแปด เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพิเชษอยู่นะฮะก็ก็ ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ
สำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะ ฝากไว้กับพิเชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพิเชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
ได้ข่าวว่าเป็นนักดื่มเหรอคะ ต้องเริ่มต้นอย่างนี้เลยเป็นนักดื่มใช่ไหมคะ
ไม่ เป็นเป็นอดีตแล้วครับอดีตแล้วครับ
อ่ะอดีตเป็นนักดื่ม
อ่าผมดื่มเยอะมากครับ
ประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อก็วันละขวดได้นะครับ
ว้า
โอ
ว
ครับ
ไม่ร้อนคอเผาๆไปหมดเลยเหรอคะ
้
อืมผมว่าไม่นะครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ
นั่นคือตั้งแต่วัยรุ่นเลย
เออ ฮะตั้งตั้งแต่ เริ่มทำงานหรือก่อนก่อนจะจบก็เอาละฮะสิบ
ยี่สิบกว่าว่างั้นเถอะ อ่ายี่สิบ
อืมแต่แต่ในขณะที่ดื่มก็มีการตรวจสุขภาพประจำปี
ยี่สิบ ก็ตรวจตรวจอยู่เรื่อยครับ
ตรวจอยู่เรื่อยมีอาการอะไรไหมครับ
ครับครับ ก็ไม่มีครับไม่มี
ไม่
ไม่มีไม่ไม่เคยมีอาการอะไรก็
โอ้
ส่วนส่วนใหญ่ คือก็สงสารตัวเองอะนะ
ครับ
บางทีเมามากๆตอนเช้าก็ทรมานมากแต่งานมันเยอะต้อง
มันแห้งใช่ไหม
ต้องทำแต่เช้าครับครับ
อืม
แห้งแต่มึนหัวแค่ไหนก็ต้องไปทำงาน
เหมือนหัวผมอาหารเช้าผมคือยาหอมชงร้อนๆ ทุกเช้าเลย ลูกน้องรู้
เหมือนคนแก่เลยใช่ไหมกินยาหอมทุกเช้าเนี่ย
แต่ตามมันไม่ได้แก่แล้ว
เออ
<laughs> พอนั่งโต๊ะก็ยกยาหอมมาแล้ว
นั่นสิแต่เด็กแต่ลูกน้องก็จะดูว่าเจ้านายยังไม่แก่เลยทำไมต้องกินยาหอมทุกวัน
ครับ ไม่ อ่าครับเขาก็เขาคงรู้ครับทำอะไรมา
อ่า
ครับ
อ๋อแต่ทุกเช้าก็จะบ่นทุกเช้าทุกครั้งเลยนะฮะรู้งี้ไม่ดื่มแล้ว
ไม่ไม่บ่นครับผมผมผมก็รู้สึกยอมรับแล้วก็พึงพอใจกับ
ไม่บ่นด้วยเหรอฮะ โอ
ในใน
เขาดื่มทุกวันจะเขาจะบ่น
้
ชีวิตที่ผ่านๆมา
ทำไม เขาก็ดื่มกลางคืนตอนเช้าก็ยาหอมกลางคืนกินเหล้าตอนเช้ายาหอมไง
เออ โอ้โหแล้วมัน
คือ
ใช่ไหมใช้ชีวิตแบบนี้
จะมีความสุขไหมฮะ
อันอันนี้ผมขอเพิ่มนิดนึงนะฮะไอไอไอเดิมนี่มันไม่ชอบรสไม่ใช่รสชาติของเหล้าหรืออะไรที่อาการที่มัน
ครับ อ่าฮะ
แล้วแล้วชอบมันตรงไหนคะ
ก็คือเพื่อนฝูงที่เดิมด้วยกัน
อ๋อ
บรรยากาศ
อืม
สังคม
สังคมด้วยธุรกิจด้วย
ครับครับ ครับครับ
นะฮะ
อ่ะ
ก็
อ่า
เอาล่ะทีนี้วันที่รู้สึกตัวว่าเฮ้ยไม่ไหวต้องขอตรวจเป็นเรื่องเป็นราวจนรู้ว่ามีโรคร้ายนั้นตอนนั้นอาการเป็นอย่างไรจึงตัดสินใจว่าไม่ได้แล้วต้องขอเป็นเรื่องเป็นราวซะหน่อยหนึ่ง
อาจารย์ถามอย่างกับมีโพยนะครับ
อืม ไม่ได้คือคนเรา
คือ กำลังคนคนคนชอบโจมตีผมเรื่องกินเหล้ามาก
อ่าอ่า
อ๋อ
อย่างยกตัวอย่างเวลาไปงานศพเพื่อนก็ทีนี้ตายปีละคนสองคนนะรุ่นนี้แล้วอะนะ
อ่า อ่า
เฮ้ยทำไมมันตายวะไม่ได้กินเหล้าสักหน่อย
อ่า
ผมก็บอกเฮ้ย
เออ
ไอ้นั่นไม่ควรตายคนนี้ควรตายใช่ไหม
อ่า
อ่า ไปทีไรผมชักจะชักโกรธเหมือนกันนะทำไมไอ้นี่มันตายเร็วไม่ได้กินเหล้า
มีย้อนมีย้อน
ไม่ได้กินเหล้าสักหน่อย
ซะหน่อย เออไม่ว่าทำไมไอ้ทำ
เขาบอกรุ่นนี้นี่เพื่อนเพื่อนกินหายากเพื่อนตายหาง่าย
อ่าถูกต้อง
ทำไม ทำไมไอ้จางมันไม่ไอ้จางไม่ตายทักทีอะนะ
รุ่นพี่นี่แหละ
ครับ
อ่าฮะ
ไม่ไม่กล้าพูดออกมาผมเลยคืออย่างนี้ครับวันนั้นผมเมาเมามากๆนะมีคืนหนึ่งเมามากเลยเมาตอนเช้าโอ้โหร่างกายโทรมมาก
อ่า
ก็อายุก็มากแล้วก็กลัวจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ตื่นแต่เช้าเลยเดินเข้าไปในกรุงเทพคริสเตียนหมอช่วยตรวจสุขภาพหน่อย
ไปหาหมอ อ่า
ครับ
เพราะเมื่อคืนหนักมากผมกลัวอะไรชำรุดแล้ว
ขอดูข้างในหน่อย
อ๋อยังมียังมียังมีเป็นห่วงสุขภาพตัวเองนะฮะ
อ่าครับ ก็เป็นเป็นห่วงอยู่เรื่อยครับเป็นห่วงอยู่เรื่อย
ไม่คืออาการมันเริ่มผิดปกติรุนแรงอ่ะใช่ไหม
ครับมันมันเมาแล้วก็รู้สึกเออมันจะรุนแรงก็เลยมันมึนมากอะนะแห้งแห้งมากๆก็เลยเดินเข้าไปเดินเข้าไปก็ตรวจเช็ค
ครับ
normal ไปไม่เป็นไรหมอบอกสงสัยมีก้อนอะไรอยู่ที่ลำไส้ใหญ่อะเนาะ
อ่า
อ่าก็ไปอุลตราซาวด์ซะ
อืม ครับ
ก็อุลตราซาวด์เสร็จก็ โยงไปถึง เอ็ม อาร์ ไอ ไปเรื่อยๆปรากฏมันไม่ใช่ก้อนลำไส้ใหญ่แล้ว
อ่าฮะ
อ่า
คือสแกนลึกไปเรื่อยๆเลย
อ่าก็เลยไปเจอ มีอยู่ก้อนหนึ่งที่ตับ
อ่าทีนี้อยู่ที่ตับละเป็นเรื่องละ
ที่ตับหมอก็บอกผมจะไปอเมริกาบอกคุณห้ามไปไหนแล้วมันเรื่องของไม่กี่วันแล้ว
อ่า
คุณต้องรีบๆจัดการซะ
อืม
เออ
อ่าไม่นะก็เริ่มจากอันนั้นนะครับก็เลยเอ่อ
ครับ
พิเชษก็ไม่ไม่รู้เรื่องอะนะถ้ารู้คง
อ่าฮะ
จับผมกินยาแล้วก็ไม่ได้กินยาพิเชษอะนะก็ไปไปตรวจไปตรวจมาตัดสินใจไปผ่าตัด
อ่า
ผมผ่าเมื่อปีเมื่อเดือนกุมภาปีห้าสอง
อ่า
ครับ
ครับปีห้าสอง เอ่อหมอก็บอกว่า
ผ่าก้อนเนื้อที่ตับออก
ครับก็ตัดไปหนึ่งส่วนสามนะฮะหนึ่งส่วนสามหมอก็บอกว่า
อืม
คุณจีรกิจผมทำมาเป็นหมื่นหมื่นเคสแล้วนะหมอดังมากนะหมอบุญชูที่จุฬานะแล้วคุณผมมั่นใจมากอะนะแต่ก็อาจจะพลาดได้ ทำใจไว้ผมก็เราก็ผ่านมาทุกอย่างแล้วไอ้เรื่องไอ้เรื่องตายไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ก็ หกสิบ ตอนนี้มันหกสิบหกเนี่ยมันสาม
หกสิบ
ก็เพราะตอนนั้นก็เลยวัยเกษียณแล้ว
สองปีครึ่งหกสิบสามหกสิบสาม
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเกษียณคือเท่าทุนก็คือกำไรแล้วล่ะ
อ่า
ก็ผมไม่มีเกษียณแล้วครับชีวิตผม
นักธุรกิจอะนะฮะเออ
ไม่ ไม่ถึงคนบางคนเขาคิดอย่างนี้ไงถ้าอยู่ถึงหกสิบเนี่ยเท่าทุนละ
ครับ
คือคือ
ใช่
อ่า
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำมามันมันเกินทุนอะนะ
อ่ามันเกินทุนละกำไรละ
ทั้งทั้งให้ให้ครอบครัวให้ตัวเองให้สังคมให้โรงเรียนให้
อืม
ไอ สถาบันต่างๆที่ที่
ครับครับ
ผมว่าผมทำไว้
คือพูดง่ายๆว่าทำงานคุ้มค่าความเป็นคนละ
อ่าผมผมนึก
อืม
ผม evaluate เองนะ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ทราบพิ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรคนเรา self esteem นะมีความพึงพอใจใน
เชษเห็นต่างกัน
ก็คือไม่เสียดายแล้วตอนนั้น
ตัวเอง
ไม่ไม่เสียดายครับไม่เสียดายคือก่อนผ่าตัดก็ไม่เสียดาย
ครับ
เตรียมใจละ
เตรียมใจละเตรียมใจแล้วก็โชคดีหมอนัดผ่าตัดอีกสองอาทิตย์เพราะหมอบุญชูนี่งานเยอะมากอยู่ๆแกโทรมาบอกพรุ่งนี้มีคนนัดผ่าตัดแต่ยกเลิกไปรีบๆมาซะ โทรมาสามสี่โมงผมก็ไปเย็นนั้นเลยห้าโมง
อ๋อ
อ่า
ตอนเช้าก็ผ่าเลย
เตรียมตัวรุ่งขึ้นจะผ่า
ผ่าเลยผ่าเลยครับ ผ่าเสร็จก็หมอบอกก็ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฮะแต่ผมให้ความมั่นใจคุณได้สามปี
อืม
มินิมัม นะเกินนั้นผมตอบไม่ได้
อ๋อคือภายในสามปีเนี่ยไม่เป็นอันตรายละ
นะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าคนไข้ผมเนี่ย สองปีก็มีสามปีก็มีห้าปีมีสิบปีก็มีพูดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืม
ครับ
ผมว่าก็ไม่เป็นไรกี่ปีก็ได้ผมรับได้หมดแล้วนะ
อ่าแล้วตับมันงอกได้นี่
ตับมันงอกได้ครับทีนี้ เออไอไอส่วนที่คน
แต่ แต่รุ่นนี้อาจจะ อาจจะช้าหน่อยนะอาจารย์
ก็ก็ฮะก็ไอไอที่ไอมันงอกนี่เราไม่ค่อยห่วงมันนะนะ
ครับ
เราห่วงไอที่ของเดิมมันจะไม่ยอมไปให้หมดเลย
อ๋อไอ้เนื้อร้ายตัวนั้น
อ๋อคือไอ้ก้อนใหญ่ตัดไปแล้วแต่มันจะมีก้อนจุกจิกจุกจิกอยู่
อ่า ก็ ทุกวันนี้ต้องเฝ้าเฝ้าดูเฝ้าดูว่ามันจะกลับมาเคาะประตูหรือเปล่าหรือไง
โตมาอีกไหม
อ่า
ยังยัง
อ่า
ทีแรกก็หลังผ่าตัดก็ทุกๆสามเดือน ก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
อืม
แล้วก็ทำ ไอ้ซี
ซี ทีสแกนครับ
ที สแกนสองอย่างเลยก็เจาะเลือดอะไรแบบทุกๆสามเดือน
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ทำมาตลอดตอนนี้มันกี่เดือนละสองปีกับห้าเดือนหกเดือนแล้วนะ
อืม
อืม
ก็ปาเข้าไปสามสิบ สามเดือนแล้ว
ก็เพราะที่หมอก็ให้ไว้ก็กำลังจะถูกต้องอยู่แล้ว
ก็เออก็นะถูกต้องก็ไม่น่าจะผิดนะ
ครับ
<laughs> ทีนี้ก็ไปเช็คทุกๆสามเดือนก็ไม่มีอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะก็เมื่อเช้าก็เป็นครบกำหนดไปทำ แต่ แต่ผมยัง ไม่รู้ผลจนกว่าอาทิตย์หน้าหมอมาอ่าน
ฮะ
อ่านไอ้เทสที่ทำ
อืม
ฮะ
วันนี้ก่อนนะเมื่อเช้าไปเจาะอะไรฉีดยาเพื่อทำซีสแกน
ครับ ก็คือมีตรวจเป็นประจำหลังจากที่
ฮะ
ครับ
ผ่าตัดไปแล้ว
ครับครับแต่โซฟาก็ไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ หลังจากผ่าตัดแล้ว พิเชษเขาก็รู้ว่าผมเป็นก็รีบบอกยาตัวนี้ดี
ฮะ อืม
ครับ
นะเอาไปกินซะ ยาตัวนี้ที่ผมรู้มาคือเราให้ลดความอ้วนเมื่อสมัยก่อนนะอยู่ขยายมาเรื่องมะเร็งผมก็รู้จักเนี่ยคราว
อืม
มันเป็นอาหารเสริมค่ะ
นี้แหละ
อา
อ๋อใช่ใช่อาหารเสริมอาหารเสริมขอโทษที
ครับ
<laughs> มันไม่ใช่ยาเป็นอาหารเสริม
อาหาร อาหารเสริมครับอาหารเสริมอาหารเสริมฮะครับก็ก็
อืม
เรื่องของเรื่องคือก็กินมาตลอด
อืม
กินมาตลอดครับก็ถึงทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ก็ผมรู้สึกดีอยู่แล้วฮะแต่คนคนรอบตัวเขารู้สึกมากกว่าผมอีก
อืม
เออ
ฮะ เขาบอกว่ายังไงครับ?
เขา เขาว่าทำไมดูไม่ใช่คนป่วยเหมือน
ดูไม่เหมือนคนมีโรคมะเร็งมาก่อน
เหมือนเหมือนน้องที่แต่งหน้าผมเมื่อกี้นี้สองคนอะนะ
ฮะ
อา
เขาบอกวันนี้มาพูดเรื่องอะไร
<laughs> ดูไม่เหมือนเป็นคนป่วยมาก่อน
ผมบอก ผมบอกผมป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาบอกดูไม่ออกเลยนะ
อ่า
เออ
ก็เคยป่วยดีกว่านะมันไม่ได้
อ่า
ครับเอาเคยป่วยนะครับอา
เป็นแล้วอะนะเคยป่วยครับก็ก็
นี่ทาน นี่ BIM มาได้นานแค่ไหนแล้วครับ?
ก็ หลังผ่าตัดสักเดือนสองเดือนพอพี่เชษฐ์รู้ข่าวก็บังคับให้ผมกินอะนะ
อะฮะ
<laughs> ผมกินเลย
แล้ว แล้วหลังจากนั้น ล การไปตรวจทุกระยะ สาม เดือน ส
ครับก็ก็ก็ไม่ไม่มีพบอะไรก็ดีก็ไม่เกิดขึ้นก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะฮะ
สำสำคัญคือ ร่างกายตอนนี้เปรียบเทียบตอนผ่าตัดใหม่ๆเลยนะ
ครับ
ดีกว่าเก่า
อ่า
แล้วสำหรับผมนี่ผมว่าดีกว่าก่อนผ่าตัดเพราะว่าก่อนผ่าตัดมันโทรมจากกินเหล้ามาก
อ๋อ
อ่า
อืมตอนนี้มันมันมัน
อือฮึ
ทีนี้ตอนนี้นอกจากรับประทาน BIM แล้วเนี่ย
ครับ
มีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรสำหรับคนที่เคยผ่านการเป็นมะเร็งมาแล้ว
ผมก็ก็ตอนนี้ ไม่ใช่หมอสั่งแล้วหมอบอกว่าเรื่องอาหารตามสบายแต่ลูกๆเขาไม่ยอมอะนะ
ครับ
ให้ให้กินแต่ผักกับปลา อ่าแล้วก็ห้ามของทอด
อ๋อให้ทานเนื้อสัตว์
อ่า
ห้ามของหวาน
เนื้อสัตว์เล็กเลยนะฮะ
ผมก็แอบแอบขี้โกงบ้างนะไม่ไม่เข้าไปอยู่
<laughs>
ก็กินบ้างนะ
ชีวิตคนเราเนาะมันยังไม่ตาย
ครับ
เออ
มันก็อยากมีความสุขถูกไหม
ฮะก็เล็กๆน้อยๆก็ฮะ
แต่ที่ที่
อืม
อย่าขาดอย่างเด็ดขาดเลยก็คือเรื่องการดื่ม
อ๋ออ๋อเด็กก็อันนี้หมอสั่งครับฮะคุณคุณอย่าไปยุ่งกับมันอีกเลย
อ่าฮะ
แต่ผมก็คิดว่าควรจะ
ทำใจได้ไหม
ได้ครับผมผม คืออาจารย์เสรีสมัยก่อนผมดื่มหนักมากๆอะนะ
อือฮึ
ครับ
เข้าพรรษาผมหยุดสามเดือนแล้วผมนั่งในบาร์ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตีหนึ่งตีสองเหมือนที่เดิมอยู่อะ
แต่ไม่ดื่ม
ผมต้องการท้าทายตัวเองว่าทำตัวได้หรือเปล่าใช่ครับเข้าพรรษาผมสามเดือนทำตัวงั้น
อ๋อ เมื่อเราทำได้ในสามเดือนนั้นมันก็ต้องทำต่อเนื่องได้สิคะ
อ่า ก็มันก็ยังมีความสุขอะไรหรือ
เล็กๆน้อยๆอ่ะ
อ๋อ
ก็ที่ที่เรายังคิดว่า
บรรยากาศบรรยากาศ
คิดว่ายังน่าจะตักตวงมากำไรชีวิตไว้ก่อนนะช่วง
อ่า
อืม
นั้นก็ ทีนี้ไอ้การที่มาป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยจะไปโทษเหล้าอย่างเดียวผมก็ไม่ถูกนะเพราะว่า
ครับ
หลายๆคนที่ไม่ได้ดื่มเหล้าก็เป็น
อืม
หลายๆคนที่ไม่ดื่มเหล้าก็ตายเพราะมะเร็งก็มี
มันก็แล้วแต่ตรงไหน
อ่ะถ้าอย่างนี้คุณจีรกิติสันนิษฐานว่าตัวเองเป็นเพราะอะไร
มันแล้วแต่ตรงไหน
แต่ตัวผมเองเนี่ยนะถ้าผมจะเป็นอะไรอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่มะเร็งนะผมก็โทษเหล้าเพราะว่าชีวิตผมมีทำเร็วอย่างเดียวคือเรื่องเหล้า
อืม อ่าฮะ
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็ง
เออ
จะไปที่ไหนผมจะโทษเหล้าอย่างเดียวถ้าผมเป็น
ลำไส้ใหญ่ มัน มันมันอาจจะมาจากอย่างอื่นได้แต่ถ้าเกิดตับเนี่ยยังไงมันก็
ครับ เหล้า
เล่าละ
เออต้องมีสารพิษเข้าไป
คือถ้าผมจะปวดหัวปวดท้องไงผมก็โทษเหล้าอย่างเดียวแหละครับชีวิตผมเลยนะเพราะอย่างอื่นผมไม่ได้ทำอะไร
<laughs> แต่ดีนะคะ ดีนะคะที่คิดโทษเราเนี่ย
เออ
มันจะได้มีความรู้สึกรังเกียจมันเพราะมันเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดปัญหา
ก็มันก็ให้ให้ ความรู้สึกในด้านดีกับผมมาเกือบตลอดชีวิตนะ
อ่า
ในผมผมไม่ได้ส่งเสริมให้คนอื่นมาทำตามผมนะแต่
อ่าฮะ
อืม
สำหรับตัวผมเองนะจะผิดจะถูกเราก็ มีความพอใจกับการใช้เวลา
แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะว่าในที่สุดก็ตัดใจได้แม้ว่าจะหนักมาก่อนขนาดนั้น
อืม ครับ เห็นบอกว่าสุขภาพตอนนี้เนี่ยดีกว่าก่อน
ดีดีกว่าฮะดีกว่าทีนี้ผมก็ยัง
เช่นอะไรบ้างครับลองลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับคุณจีรกิติ
คือคือ ผมว่ามันหลายๆอย่างนะทางทาง physically ผมว่ามันดีขึ้น
อ่า
อืม
เพราะว่าไม่มีไอสารพิษแอลกอฮอล์เข้าไปเลย
คือเชิงกายภาพก็ไม่มีอะไร
อ่าฮะ
ไม่มีอะไรนะแล้วก็
ที่เป็นปัญหาอ่า จิตใจ
จิตใจมันก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้พอพอเราป่วยเสร็จเราก็ รับภาระงานน้อยลง
อ่า
พยายามทิ้งมั่งวางมั่ง
อืมอืมไม่เครียดกับงานบ้าง
นะฮะแล้วก็ มาคิด คนเราตอนนั้นรู้ว่าจะตายแล้วนะ โอกาสจะตายมันมีก็มาคิดย้อนถึงชีวิตเรา ก็คิดอะไรต่ออะไรก็ปล่อยวางไปหลายเรื่อง
อืม
อ่า
นะ
อืม
บางเรื่องที่ว่าเออเราไม่ควรไปคิดเรื่องนี้มันมีเวลาคิดออกไปไปหลายเรื่อง
อืม
ครับ
พอดีแล้วผมผมไปผ่าตัดแบบเร่งด่วนก็ห้องก็ไม่มีผ่าเสร็จผมก็ไปนอนห้องรวมกับคนไข้อีกห้าหกสิบคนที่จุฬาลงก้รณ์นะ
โอ อืม
ใช่ไหมผมก็มาดูชีวิตคนอื่นรอบตัวผมนะ
อ่า
เขาก็มนุษย์เหมือนเรา
ครับ
ก็เราเคยขออนุญาตเราเคยใช้เงินเยอะแยะไปหมดไม่ไม่ไม่คิดเลยนะที่เราก็มาต้องใช้ชีวิตแบบนี้ผมก็มีความภูมิใจที่
อ่า
ได้ความรู้สึกเหมือน
เพราะไอ้ห้องห้าสิบคนนั้นท่านในอดีตจะเรียกห้องคนไข้อนาถานะฮะ
นั่นนะ เขาเรียกอนาถาครับ
อ่าแต่ปัจจุบันเขาเรียกสามัญละ
ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรียกคนไข้ธรรมดานะ
อ่าคนไข้สามัญแต่เมื่อก่อนเขาเรียกอนาถา
สามัญเรียกอนาถาครับ
อ่า
ก็ก็ยังมีน้องน้องสาวบางคนมาถึงก็ร้องไห้ว่าทำไมต้องอยู่ห้องอย่างนี้ใช่ไหมผมว่า
ครับ
ไม่ต้องไปหาห้องให้ผมอะผมอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
อยากสัมผัส
ก็มันดีอ่ะความรู้สึกมันดี
อ่า
อืม
มันดี
อืมฮึเอาล่ะจากตรงนี้ไปเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากบอกเอ่อเรื่องของ คนที่ ป่วยเป็นโรคหรือคนที่กำลังจะเผชิญอยู่กับเรื่องของสุราที่มันจะคล้ายๆพฤติกรรมของคุณจีรกิตติ
ฮะผมผมว่าเมื่อกี้ผมก็ ไม่ทราบว่าที่พูดไปมันเหมาะสมหรือเปล่านะผมตัวเองมีความชื่นชมกับชีวิตที่ได้กินเหล้าเมามาเยอะแยะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็อยากจะฝากว่ามันไม่ใช่เรื่องดีนะถ้าใครฟังผมอยู่ไม่ใช่เรื่องดี
อ่า ในที่สุดก็ชีวิตก็มียูเทิร์น
ไม่ใช่เรื่องดี ก็มียูเทิร์นครับก็ ไอยูเทิร์นนี่ ถึงแม้เหล้าเป็นเป็นตัวร้ายสำหรับผมแต่มันก็ทำให้ผมไปตรวจเช็คจนเจอมะเร็งอะนะ
ครับ
ที่ที่ไปเจอมะเร็งตัว เอ เอฟ พี เนี่ยตัว alpha fetoprotein เนี่ยนะ
อะฮะๆ
ผมขึ้นไปเป็นร้อยนะตอนเจอนะขึ้น
อ่า
อ๋อ
ไปร้อยซึ่งมันควรจะ
แต่คนปกติเขาไม่เกินสิบนะ
ไม่เกินแปดหรือสิบนะนะ
อ่า
ร้อยครับ พอพอตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองหรือสามอะนะ
โอ้โหต้องอย่างนี้ต้อง
สองหรือสาม
เออนะครับจิตใจด้วยนะครับอันนี้
แฟ้มบุคคลปรบมือให้
ก็ก็ผมว่าจิตใจนี่สำคัญก็
ครับ
อาจารย์เสรีถามว่าคนอื่นถ้าเป็นโรคนี้ทำยังไงผมว่าจิตใจต้องทำทำใจให้ได้ก่อนนะ
คือทุกคนไม่ว่าเป็นโรคอะไรก็ตามกำลังใจสำคัญที่จะทำให้
ครับ ครับ
ครับ
ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้
ครับครับ
แล้วตอนนี้ยังคงรับประทาน BIM อยู่เสมอไหมคะ
ครับครับครับก็ยัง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 ทานอยู่เพราะว่า
อ่าเอา
เอ่อ ก็รู้สึกก็พอใจกับผลผลของ BIM ตัวนี้นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็
อ่า
อยากจะไม่อยากให้พี่เชษฐ์โกรธผมอะ
อ่า
<laughs> เพื่อนรักกัน
เพื่อนรักกัน
เออ
นะเว้ย
แม้แต่อาจารย์พิเชษฐ์ที่อาจารย์พิเชษฐ์ทำตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ
เราเคยพูดอยู่เสมอว่ามันเป็นเรื่องของกุศลที่ทำให้กับมนุษยชาตินะฮะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราสามารถทำร่างกายของเราให้แข็งแรงได้และจิตใจสบายได้มันก็คือความสุขอันเป็นกำไรของชีวิต
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้น OperationBIM เนี่ยไม่ใช่เป็น Operation ทางด้านการพาณิชย์อย่างเดียวแต่เป็น Operation ทางด้านของการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงการนี้มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ทำดีกับมวลมนุษยชาติรวมทั้งรายการของเรา
อืม ครับ ใช่
ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเรานำเอา testimonial หรือบุคคล ซึ่งอย่างคุณจีรกิตติเนี่ยนะคะที่ได้เจอกับตัวเองแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเกิดความมั่นใจ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจีรกิตตินั้นก็อยากจะบอกได้เลยนะครับว่า เราไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์จาก OperationBIM เข้าไปรักษา แต่ว่าเราใช้เป็นอาหารเสริมที่จะทำให้เกิดสมดุลในร่างกายนะฮะคือคนเราเนี่ยในร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่บางครั้งมันก็ขยันเกินเหตุบางทีมันก็ขี้เกียจเกินไปบางทีมันก็มีมากเกินความจำเป็นแต่บางทีมันก็มีน้อยไม่เพียงพอต่อความจำเป็นแต่ว่าผลิตภัณฑ์จาก OperationBIM นั้นเนี่ยจะปรับสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ที่ขยันเกินเหตุใกล้ขยันพอประมาณที่ขี้เกียจใกล้ลุกขึ้นมาทำงานซะบ้างที่มีมากเกินไปก็ลดจำนวนตัวเองที่มีน้อยก็จัดทับกันสมัยเพื่อให้มีจำนวนเพียงพอและในที่สุดร่างกายของเรานั้นก็อยู่ในสภาพของการที่มีภูมิคุ้มกันที่มีสมดุลเหมือนอย่างเช่นคุณจีรกิตติที่กำลังอยู่ในสภาพในปัจจุบันนี้เชื่อได้ว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุลแล้วไม่มีอะไรที่จะมารบกวนที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาได้จึงทำให้หน้าตาของของคุณจีรกิตติกล้องลองจับดูสิครับ เป็นหน้าตาที่สดชื่นสดใส อย่างที่คุณจีรกิตติบอกเองว่าดีทั้งกายภาพและจิตใจใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
เอาละครับนี่แหละครับ
ครับ
คือเรื่องราวที่เราอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะครับเรามาทั้งนั่งทำรายการกันตรงนี้บอกได้เลยว่าถ้าให้เราพูดถึงความดีความงามของผลิตภัณฑ์จาก OperationBIM โดยไม่มีจะประจักษ์พยานเป็นตัวเป็นตนเป็นคนที่เคยได้ใช้จริงและมีประสบการณ์ที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตจริงรายการนี้จะพับทันทีและจะไม่มีรายการนี้มาโผล่หน้าจอนี้อีกเลยแต่ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เพราะเราทำด้วยความมั่นใจและเชื่อว่าเป็นกุศลกับผู้คนทั้งหลายที่ชีวิตนั้นกำลังเจอกับความทุกข์ยากลำบากบางประการครับ
อืม ครับวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณจีรกิตติ ตังคธัชนะครับที่ได้มาเล่าประสบการณ์ในเรื่องราวของปัญหาโรคมะเร็งตับกับ OperationBIM ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ